ผม โอเค พี่พรสนใจเล่น Soul Eater ไหม
ไม่ไม่สู้เนี่ยหรอก
เกิน สนใจไหมเดี๋ยวผมพาฟาร์ม จะ stream ด้วยแหละ
ผมกากครับ
พาฟาร์มเองครับ
เดมอนบีมีกี่ตัวสองตัว เข้าดีความสามารถได้บอมบวกสิบห้า move speed บวกสอง attack อืม อืม สอง attack เลยวะ
โอเค เรามาเล่นเกมอะไรกันดีทุกคน
แต่ว่า
Soul Eater
พี่พี่ stream นั่นแหละ
ใช่แล้ว หรือ Tower Defense ดีวะ
ผมจะเล่น Tower Defense นะ
Soul Eater สักนิดเซ ผมอยากฟ้าให้มันถึงเวลร้อยห้าสิบ
เล่น Soul Eater กันก็เล่นต่อเลย
เข้าเซิร์ฟ V มา เดี๋ยวให้ลิงก์เซิร์ฟ V
เล่น Tower
แป๊บนะจ๊ะ เซิร์ฟ V เซิร์ฟ V เซิร์ฟ V เครดิตมาจาก Black Reaper สองห้าสอง เอ้ย สองห้าสองห้าไหมวะ จำชื่อมันไม่ได้ Copy link นี่ เซิร์ฟ V น่าจะผีพร
เอ้ยพี่เขาเรียกรวมว่ะ
ฮะ รวมเลย รวมเฮียอะไร รวมก็เฮียอะไรไอ้สัตว์
ทำไมเสียงมันกระตุกจังวะพี่
กากไงไอ้สัตว์วันนี้เน็ตเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหเน็ตกาก เน็ตพี่พีทอาการน่าเป็นห่วงนะครับ
เน็ตกูเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย
ปิงยี่ว่าเสียงเนี่ย เสียงพี่พีทจะเป็น robot ไปแล้ว
เน็ตกูเป็นเฮียอะไร แล้วเน็ตกูเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เน็ตพี่พีกูหายดีเรียบร้อย
โล
โหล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 
ได้ยินใช่ไหม
เสียง robot นี่มันอะไรกัน
หน้านี้
พี่พีกูกลายเป็นหุ่นยนต์แล้ว
หน้านี้
พี่พีกูกลายเป็นหุ่นยนต์
เหมือน stream นี้กูมานั่งไงเนี่ยมานั่งเขาเรียกว่าอะไรวะ เออ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไอพีทอล์กโชว์นะฮะ
จริง ทำไมมันคุณภาพแย่วะเน็ตกูเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เน็ตมันเก๊มากเลยไงเรา
เน็ตเป็นเฮียอะไรวันนี้
ซ้อมไหม
โอ้ว้าวเข้ามาแล้วหนึ่ง
นั่น ว่าแล้ว กูบอกเลยพี่ไม่เชื่อกู
โอเคครับจบ stream ดีกว่านะเดี๋ยวผมไปซ้อมทีมละโอเค
อะไรเหรอ
เอาวอด
อะไรเหรอเออไม่เชื่ออะไรเหรอ